สบายดี มื้อนี้เป็นวันที่ 21 เดือนมิถุนาปี 2021 เนาะ ที่หนองคาย อันนี้แม่นสถานีรถไฟหนองคายเนาะ อันนี้รถไฟหนองคาย ข้าพเจ้าก็มามีเวียกอยู่นี่น้อยหนึ่งเนาะ อาทิตย์หนึ่งมาเทื่อหนึ่งก็ได้ทำการออกอากาศให้พ่อแม่พี่น้องชาวลาว ก็คือพ่อพี่น้องชาวลาวอยู่ต่างประเทศ อยู่ สปป.ลาว พี่น้องชาวไทยอยู่ต่างจังหวัด หรือว่าพี่น้องชาวไทยอยู่ต่างประเทศเนาะ ได้ฮู้ได้เห็นนำกันว่าอยู่หนองคายเนาะ เฮานี้ ถือว่าสถานการณ์โควิด-19 นี่มันเป็นแนวใด ก็ถือว่าระยะนี้ก็ถือว่าปกติแล้ว สิว่าบ่มีผู้ติดก็สิ อันนี้ข้าพเจ้าก็บ่ได้ติดตามข่าวก็ แต่ว่าเบิ่งสถานการณ์การดำรงชีวิตของชาวหนองคายก็ถือว่าเป็นปกติ แต่ว่าก็ยังมีมาตรการว่าใส่หน้ากากอนามัยหั้นตลอดทุกคนเนาะ อนามัยให้ทุกคน ถือว่าเป็นมาตรการระเบียบเคร่งครัดเนาะ ก็ถือว่าทุกคนก็ถือว่าสวมหน้ากากอนามัย บางคนก็เอามาใส่ข้างไว้ก็มีเนาะ อันนี้ของธรรมดาเนาะ ที่จริงก็บ่ควรหั้นแหละ ใส่อยู่หน้ากากอนามัยอยู่ แต่มันอยู่ข้างนี่เนาะ เอา อันนี้เฮาเนาะ อันนี้เป็นรางรถไฟไปขวามือนี่ถือว่าไปหาสะพานมิตรภาพลาวไทยเนาะ ตรงไปนี่แม่น ถ้าตรงไปแล้วก็เลี้ยวขวาแล้วแม่นทางรถเนาะ เข้าไปหาขัวมิตรภาพลาวไทยหั้น ด่านหั้น คันเฮาเลี้ยวซ้ายแล้วแม่นไปอุดร เส้นทางอุดรตัวเฮาสิไปนี่แม่นเฮาจะ คันเฮาไปซื่อเลยหั้นน่ะ เป็นเขากำลังตัดทางใหม่เนาะ ไปเจอใส่ทางเลขอัน 2 ทางมิตรภาพ และเป็นจะต่อไปเนาะ เดี๋ยวนี้มันเป็นสามแยกเนาะ ต่อไปมันจะเป็นสี่แยก สี่แยกหมายความว่าสี่แยกหั้น อันแยกอันไปซื่อแล้วมันไปหาบึงกาฬ คันเลี้ยวขวาแล้วมันจะไปอุดรเนาะ เลี้ยวซ้ายแล้วเป็นหนอง กลับมาหนองคาย อันนี้ข้าพเจ้าสิเลาะเบิ่งการขนส่ง รถขนส่งต่างๆ เนาะ มื้อนี้เป็นมื้อวันจันทร์ก็ถือว่ารถขนส่งนี่ถือว่าหลายสมควร เห็นบ่ครับ ต่างใดต่างมื้อผ่านมาหั่น มื้อนี้ถือว่าเป็นมื้อรถขนส่งหั่นหลายสมควรแล้ว เนาะ เห็นบ่ รถน้ำมันรถแก่น้ำมันรถแก่วัสดุก่อสร้างรถแก่สินค้าอุปโภคบริโภคทุกอย่าง มันเอาข้ามไปลาวแล้วมัน ระเบิดนะ สินค้าที่ข้ามไปลาวบ่อะไรนี่ส่วนหลาย วัสดุเสื้อไฟนี่แหละเพราะว่าบ้านเฮามันผลิตน้ำมันเองบ่ได้เด้ ก็จะเป็นได้ซื้อเพิ่น ซื้อจากต่างประเทศเนาะ พุ่นและซื้อจากอาหรับพุ่นและ มาแด้ซื้อจากไทยดินก็มีแด้ แล้วแต่ผู้ที่เขาจะติดต่อซื้อได้นะน้ำมันเนาะ เขาซื้อน้ำมันดิบมาจาก อัน ซาอุดิอาระเบีบ่อย่างก็แล้วแต่ซื้อมาแล้วก็มาให้ เข้าโฮงกันอยู่ระยองนี้ ระยองเป็นผู้กันน้ำมันให้แล้วเขาก็เอา ข้ามมาคือว่าเป็นของเขาเป็นข้อของคนลาว น้ำมันของคนลาวโควต้าของคนลาวเนาะ แต่ว่าเอามากันอยู่ ระยองนี่ซื้อแล้วก็เอาส่งใส่รถมาเนาะ อันนี้เป็นวิธีการ เฮ็ดธุรกิจน้ำมันเนาะเห็นบ่ คอนเทนเนอร์เป็นวัสดุก่อสร้างเป็นฮอต กระเบื้องหลังคายังเฮาเฮ็ดเองบ่ได้ก็ได้ซื้อเพิ่น เบิดแลนเห็นบ่ ด่านพรมแดนหนองคาย นี่ ด่านพรมแดนหนองคายเห็นบ่รถ ส่งต่างๆได้ฮู้ได้เห็นนำกันเห็นบ่ นะพาเลาะเข้าไปในเมือง แล้วบาดนี่นะ ในเมืองอันหนองคายเนาะ นี่กลับคืนเข้าไปในเมืองหนองคายแล้วก็สิกลับเมือง อุดรเนาะเพราะว่าข้าพเจ้าพักอาศัยอยู่อุดรนี่ เนาะบ้านข้าพเจ้าอยู่อุดรเนาะ แต่ว่าอยู่พุ่นบัดมีเวียกจึงค่อยมาอาทิตย์หนึ่งเทื่อนึงมาหนองคาย ยังบ่มาอยู่หนองคายเลย ข้าพเจ้าเนาะ มาที่ว่า มันแบบว่ามันมีนิสัยอยู่แบบที่ว่า เมือง เงียบๆบ่เป็น เนาะ อยู่หนองคายมันอยากเงียบหลายลางคนก็สิมัก เจ้าก็บ่มักก็เจ้ามักอยู่อุดรอุดรก็ถือว่าเป็นเมืองที่ว่าใหญ่สมควร เนาะ ก็บ่เงียบบ่เหงา อาหารการกินบ่อิหยังอิหยังอิหยังก็แม่นซอกซื้อง่ายหยังง่ายการเดินทางก็ง่ายหยังก็ง่าย เนาะให้เข้าใจนำกันแนวนั้น บ่แม่นว่า เป็น มีเวียกอยู่หนองคายก็เที่ยวมาเอา แบบนั้นแล้วไปแนวนั้นแล้ว 40-50 ลักก็บ่ได้ไกล อาทิตย์หนึ่งเที่ยวหนึ่ง ต่าง นี่ละเลาะไปให้ท่านผู้ชมได้เห็นนำกันว่าสถานการณ์อยู่เมืองหนองคายนี่มันเป็นแนวใด มันการระบาดโควิด-19 นี่มันแนวใดแล้วเพิ่นบ่เงียบเหงาบ่ก็เห็นสิละนำกันเห็นนำกัน พาท่านผู้ชมได้มาเห็นนำกัน ก็เดี๋ยวนี้บ่เงียบแล้ว รถรางพาหนะก็ สัญจรตลอดแหละ การขายเครื่องขายของห้านอาหารเพิ่นก็ให้เปิดแล้ว บุฟเฟ่ก็กินได้แล้ว เนาะอันนี้เว้าอยู่อันนั้นน่ะอุดรเด้อเพราะว่าเขาเจ้าหนองคายบ่ค่อยได้มา บ่ค่อยได้ลงไปบ่ลงอีหลีแล้วข้าพเจ้าหั่นน่ะ เนื่องจากว่าหนึ่งเฮายังบ่ได้ซักวัคซีน ป้องกันโควิด-19 เทื่อเพียงแต่มาเวียกแป๊บเดียวแล้วก็ขึ้นรถมีแต่อยู่ในรถที่เขาถ่ายรูปถ่ายหยัง วิดีโอ ก็แม่นว่าอยู่ในรถเบิด บ่ได้ออกไปอยู่นอก มันจะมีแต่เห็นอันน่ะซื่อเห็นให้เบิ่งเห็นนำกันสิแหละอยู่อุดรเพิ่นก็เปิดให้ขายแล้วเดี๋ยวนี้โอ้ย ขายอาหาร เนาะตามซอกตามสั่งนั่งกินได้แล้วเดี๋ยวนี้น่ะ เพียงแต่ว่าเพิ่นก็จำกัดเรื่องการนั่งหั่น หน่อยหนึ่งซื่อๆให้นั่งอยู่ไกล ตั้งเพิ่นหั่นจัดไว้ไกลแล้วถ้าว่าให้นั่งกินคนเดียวถ้าว่ามีหลายเพิ่นก็เอาผ้ายางให้นะผ้ายางตั้งกั้นไว้ ผ้ายางใสเนาะ กั้นไว้คือว่านั่ง คั่นกัน เนาะคั่นกันด้วย ผ้ายางใสกันเนาะก็ถือว่าเฮาสิเว้าสิลมกันลมกันได้อยู่มันน่ะน้ำลายบ่พุ่งไปหากันได้มันไปติดผ้ายางเบิด แบบนั้นแหละเพิ่นก็หาวิธีป้องกันถ้าว่านั่งผู้เดียวหั่นก็บ่เป็นหยัง เฮ็ดแบบนั้นแหละ อยู่อุดรเนาะ ร้านอาหารอาเฮินบุฟเฟ่ต์หั่นเปิดแต่โดนแล้วข้าเจ้าเห็น 5-6 โมงกลายไปโดยรถนี่จอดเป็นแถวร้านบุฟเฟ่ต์หั่น บุฟเฟ่ต์เกาหลีบุฟเฟ่ต์ซี้นดาดซี้นจุ่มซี้น อันนั้นมันนี่หยัง อันน่ะ หมูกระเทาะกระเทอะหั่น โอ้ย คึกคืน เพียงแต่ว่าบ่มีเหล้าขาย กินได้น้ำดื่มได้ แต่ว่าเดี๋ยวนี้คือว่าได้ยินว่าเพิ่นว่าเพิ่นสิไปขายเหล้าได้แล้ว ข้าพเจ้าก็ยังบ่ได้ไปเด้บ่ได้ไปก็บ่เห็นแหล้ว แต่ก่อนก็เห็นอยู่เพิ่นตั้งมีน้ำเป๊ปซี่ โค้กน้ำดื่มเฮาน่ะตั้งอยู่โต๊ะหั่น แต่เหล้าเบียร์นี่บ่เห็น เนาะ เดี๋ยวนี้หั่นเพิ่นก็เริ่มผ่อนผัน อันน่ะการฉีดวัคซีนก็เป็นเริ่มฉีดมาเนาะตามเงื่อนไขของเพิ่นหั่นแหละ เนาะ ตามเงื่อนไขของเพิ่นหั่นแล้ว เนาะ เพิ่นก็ มีหลายแนว ยาฉีดเพิ่นหั่นนะ ซีโนแวคซีโนฟาร์ม แอสตราเซเนกา อันแหละ มันก็มีหลายสมควรเนาะ สีท่านนะ แต่ว่าจำนวนพลเมืองเพิ่นมันหลาย ก็เลยว่ามันบ่เพียงพอ ข้าพเจ้าเองก็เป็นคนลาวเนาะก็บ่อยากคัดที่ว่าบ่อยากไปญาติไปแย่งคนลายหั่นล่ะไปขึ้นทะเบียนก็ได้อยู่เพิ่นก็ให้เงื่อนไข อาจจะพิเศษอยู่แต่ว่าเฮาก็ต่างฝ่ายต่างเห็นใจกันประชาชนเพิ่นเองเพิ่นยังบ่เพียงพอกันฉีด ข้าพเจ้าก็บ่ได้ไปขึ้นทะเบียนฉีดเทื่อก็ เฮาก็ระมัดระวังเอาเอง หมายความว่ากักตัวอยู่เฮือนบ่ไปไสอีหลีนี่แหละอาทิตย์นึงนี่อยู่หั่นแหละอยู่บ้านหั่นแหละตลอด อาหารการกินก็ซื้อมาแห่ไว้ เป็นซีนเป็นปลา อาหารแห้ง ต่างๆซื้อมาแห่ไว้ให้กุ้มอาทิตย์นึง เนาะ มื้อนี้ข้าเจ้ามาแล้วก็สิกลับเมืองก็สิไปแวะบิ๊กซี เนาะ แวะบิ๊กซีซื้อ อันนั้นอาหารสดหั่นแหละก็บ่ซื้อหลายซื้อหลายมันก็เข้าตู้เย็นมันก็บ่แซ่บ เป็นซีนเป็นหมูเป็นซีนหมูหั่นแหละ คันซีนงัวก็ซื้อมาไว้เฮ็ดหลอดเนาะ เฮ็ดซีนหลอดตากแดด อันนั้น เขาเอิ้นได้อัน ซีนอันนั้นเนื้อแดดเดียวหั่นไว้กินก็เฮาบ่เฮ็ดหลายเฮ็ดหลายมันดนมันก็บ่เป็นตากิน พอได้กินมื้อหนึ่งเทื่อหนึ่งสองเทื่อ ฉุกเฉินเนาะซีนหลอด เนาะส่วนนั้น เป็นซีนอันสดท่านก็ซื้อมาบ่หลาย เนาะ พอจะได้ อันมาเฮ็ดมื้อหนึ่งสองมื้อสามมื้อ ก็พอเหลือนั่นก็บ่มีก็ กินกระป๋องปลากินไข่เจียวไข่ ต้มไข่ดาวไข่หยังไปหั่นแหละบาดมันง่ายเด้ ที่จริงข้าเจ้าก็ คนกินบ่ยากแต่ว่าข้าเจ้าก็มักเฮ็ด เฮ็ดหยัง ข้าเจ้าก็เฮ็ดอัน ความมักของเขาเอง อันอาหารเวียดนามเนาะ ยอจืน ยอจืนนี่เขาเจ้าก็ เฮ็ดเนี่ยซื้อแผ่นเขาเจ้าก็มีขายอยู่ บิ๊กซีหั่นแหละ แผ่นอันยอหั่นน่ะ มาก็เอาซื้อซีนนั่น หมูบดมาแล้วก็มีอัน เนาะ ผสมกับ ผักบัวหัวใหญ่ผสมกับมันเผา มันเผาหมายความว่าแทนถั่วงอกเด้อ ถั่วงอกมันซื้อมาแล้วมันก็บูดก็เน่า มันเผานี่มันซื้อมาปะถิ่มไว้เป็นมื้อสองมื้อสามมื้อก็บ่ เป็นเดือนก็บ่เสียถ้าเราบ่ได้ ผ่ามันน่ะ มา ปาดแล้วก็มาผสมใส่กับผักบัวหัวใหญ่ แล้วก็ใส่ อันซีนบดหั่นบ่ได้ยากเด้เฮ็ด เอาไข่ใส่เอาเส้นร่อนใส่ เนาะคนเข้ากันหมักไว้ใส่ตู้เย็นไว้ประมาณ ครึ่งมื้อแล้วก็มาห่อ เอาแผ่นยอแล้วห่อแล้วก็มาอบ สิว่าทอดก็ว่าแม่นแต่ว่าเงื่อนไขเฮือนข้าพเจ้าบ่สามารถที่เฮ็ดทอดได้เนาะ เว้าแจ้งแล้วบ้านข้าพเจ้าเป็นคอนโดมิเนียม ซื้อไว้หั่นนะ มันมีอยู่ระเบียงน้อยๆใส่อบ อบก็แซ่บคือกันมันบ่มันเฮาไปทอดมันก็อยากมันเนาะ ก็แซ่บกับกินเป็นแต่กินต้องใจเย็นอบนี่นะต้องใจร้อน มันไหม้นอก ข้างในบ่สุกหั้นนะคันเฮาอบบ่เป็น บ่คือทอดเด้ทอดมันบึดเดียวมันสุกเลย น้ำมันมันซึมเข้ามันร้อนร้อนอบนี่มันต้อง ใจเย็นๆคอยอบไปแล้วก็ คันอบคอยหลายก็แข็งบ่เป็นตากินอบไฟแห้งหลายไหม้ข้างในบ่สุก มันก็จนเป็นบทเรียนเฮ็ดสองเทื่อสามเทื่อ เฮ็ดยอจืนเนาะ ยอจืนหมายความว่าเฮาอบไว้ คันเฮาสิกินโลดหั้นเฮาอบให้มันสุก คันเฮา เอาไว้กินดนเนาะ เอาไว้กินหลายมื้อเฮาก็อบแบบหมาดๆก็ที่ว่าสุก สุกพุ่นแหละสุก แต่ว่าบ่สุกเที่ยก็ไปเนาะแบบว่า สุกพอดีกิน สุกยังบ่กรอบเนาะ สุกพอดีกินแล้วก็เอาใส่กับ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  เข้าตู้เย็นไว้ เนาะผักก็ซื้อมาจากสลัดแนวเฮามัก สลัดมันก็มีบ่อึดเดี๋ยวนี้นะ ผักสลัดหมักแตง หมักแตงหมักเล่น เนาะ อยากกินแนวส้มกับบักม่วงบักเฟือง เนาะ เจ้าก็บ่มักปานใดบัก เฟืองซื้อได้บักม่วงนี่มันเข็ดแข้วกินบ่ได้ พันกินคือกับข้าวปุ้นนี่บ่มีเพราะว่า มันซื้อมาแล้วมันก็ บูดเสีย บ่ต้องใส่ข้าวปุ้นน่ะใส่เส้นรอดให้ละลายเอา เวลาจืน นั้น แล้วก็เก็บไว้กินดน อาหารอันนึงที่เขาเจ้าเฮ็ดปะไว้เนาะ บ่แม่นโดนภายในอาทิตย์นั่นแหละ ภายในอาทิตย์นึงนั่นแหละ 2-3 มื้อมันก็เบิดเด้ คาบมื้อนึงคาบนึง มื้อนึงกินคาบเดียวเพราะว่ากินหลายคาบมันบ่ไหวมันเปิด ตอนนี้อาหารที่สองครับจะเฮ็ดหยัง อาหารที่สองก็ ซื้ออันนั้นกระดูกข้างหมูเนาะ กระดูกข้างหมูแด่บางเทื่อก็ สิ้นหมูสามสั้นแด่แล้วแต่มันมีเงื่อนไข ข้าพเจ้าก็บ่ซื้ออันตัวที่ว่ามันดีๆนะ ซื้อตัวที่ว่ามันลงราคาแล้วเนาะอันที่ว่ามันหลายมื้อเนาะ บ่แม่นว่า มักขี้ถี่เด้อ คันซื้อมันหลายมื้อมาแล้วมาหยังกระดูกข้างแล้วก็ ซี้นหมูสามชั้น มาแล้วก็มาเฮ็ดส้มหมูบ่ได้ฟักบ่ได้หยังใด มาแล้วก็มาคั้นใส่ข้าว เอาข้าว เม็ดข้าว เจ้าเนี่ยใส่ผักเทียมมันทุบใส่หลายๆ เนาะ แล้วก็เอาเกลือหรือว่าผงหมูหั่นโหยใส่ ก็คั้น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 เอาผักบัวใส่แด่ เนาะผักบัวหัวผักบัวหอมหั่นแหละ บ่แม่นผักบัวหัวใหญ่เด้ผักบัวใบหั่นแหละ มันแซ่บเด้ เวลาเอาไปทอด เผ็ดใส่แด่ก็คั้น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  คั้นเข้ากันแล้วแล้วก็ คั้นให้มันเข้ากัน ผักเทียมนี่ต้องใส่อ่าวหลาย เอาบ่ใส่น้ำส้มสายชูบ่ใส่หยังหมด เอาใส่แต่ผักเทียมหั่นกับเม็ดข้าวหั่น เม็ดข้าวเจ้าหั่น คั้นๆแล้วก็ มัดใส่ถุง ยางหนาๆมัดแน่นๆคือกับเฮ็ดส้มหมูล่ะ มัดแล้วก็เข้าตู้เย็นไว้กินหลายมื้อปะไว้ก่อนบ่ให้เข้าตู้เย็นปะไว้ก่อน เอาให้มันส้มมื้อนึงแล้วเอาไปเข้าตู้เย็นนี่แหละอันนี้มัน ทางสามแยก ระหว่าง เนาะขัวมิตรภาพ เนาะ มาหาเส้นทางเลข2คันเฮาซ้ายเนาะตรงไปซ้ายนี่แหละแม่นไปบึงกาฬ คันเฮาไปขวานี่ไปถนนมิตรภาพ ลาวไทยถือไปซื่อนี่ก็ถือว่า ไปอุดรเนาะถนนมิตรภาพ เพิ่นกำลังเฮ็ด ต่อไปก็สิบ่มีแล้วไฟแดงนะ นะ มีสะพานอันยกระดับหมด ก็ถือว่า เขาสิไปบึงกาฬก็ขึ้นสะพานยกระดับ สิไปอุดรเขาก็ขึ้นสะพานยกระดับ สิกลับคืนไปหนองคายก็ขึ้นสะพานยกระดับ บ่ได้ผ่านไฟดอกไฟแดง ผู้ใดอยากผ่านก็ผ่านสั้นทางลุ่มมันก็คือเก่า ก็มีไฟแดงคือเก่าแต่ว่า ผู้ใดโง่ก็ไปแล้ว ไฟแดง <laughs> คนนี้สะพาน ยกระดับให้เอาเข้าไปทางสะพานยกระดับ ถนนทั้งลุ่มมันก็แบบเก่าก็คือเก่าอยู่ก็ใช้ได้คือ ให้มีทางเลือก เนาะหลายแบบแบบสะดวกแบบสบายแบบบ่ให้รถติด คันเขายกระดับขึ้นแล้วไปทางยกระดับมันก็บ่ติดได้ทางลุ่ม เนาะ เนี่ย แบบเดียวกับอยู่อุดรนั่นแหละ เขาเข้าไปจากหนองคายนี่ไปหาอุดรนี่ก็ เขาสิเข้าไปในเมืองอุดรก็ได้ อัน เข้าอุโมงค์ทางลอด โดยบ่ได้ผ่านไฟแดง ลอดไปเลยซอดออก ไปในเมืองอุดรเลย แล้วก็มีพวกอันสะพานยกระดับหัน สะพานยกระดับก็เป็นจาก อันไปหนองบัวลำพูหรือว่า อันหนองบัวลำพูไปขอนแก่นหรือว่าหนองบัวลำหรือว่าขอนแก่นมา หนองบัวลำพูมันขึ้นสะพานยกระดับ ตัวนะฮะตัวทางเลี่ยงเมืองนั่นแหละเนาะอธิบายคล้ายๆกันนี่แหละต่อไปตัวนี้จะซีคล้ายๆกันเพียงแต่ตัวนี้นี่มันจะบ่มีอันอุโมงค์ทางลอด เนาะ จะบ่มีอุโมงค์ทางลอด นี่ถือว่าการดำรงชีวิต อันหนึ่งของชาวเมืองหนองคายชาวเมืองอุดร ตอนนี้อยู่ถนน หมายเลข2ก็คือถนนมิตรภาพ หนองคายอุดรเนาะ เส้นทาง6เลนถือว่าสมควรนั่นแหละ ระดับ ได้มาตรฐานระดับสากล เนาะ ต่อไปนี้ก็ไปเจอไฟแดงเจอไฟแดงถ้าว่าเราเลี้ยวขวา ถือว่ามันสามารถไปท่าบ่อได้ ไปศรีเชียงใหม่ได้ไปจังหวัดเลยได้เป็นทางนอกเมือง ไปท่าบ่อ เนาะศรีเชียงใหม่ เนาะ เชียงคานพุ่นละจังหวัดเลยพุ่นละเชียงคานเนี่ยใครอยากไปพักผ่อนที่เชียงคานเงียบๆสงบอากาศดีๆกับ ไปนี่ละเลี้ยวขวาไปนี่แหละ มื้อนี้บังเอิญไฟแดงเพิ่นตะเพบ่หยังบ่ฮู้ ก็ถือว่าได้ระมัดระวังหั่นน่ะ บ่แล่นไว ถึงสิแม่นเฮาอยู่ทางอันนั้นก็ตาม ทางเมนก็ตาม แต่ว่าก็เบิ่งๆ ช่วยกัน ให้เพิ่นตันไว้ได้ว่าไว้ ว่าไป เอา ฮอดนี่ก็สิขอยุติไว้เพียงเท่านี้เนาะ มันออกนอกเมืองไปแล้วเนาะ ขออวยชัยให้พรบรรดาพ่อแม่พี่น้อง ชาวลาว ชาว สปป.ลาวเนาะ อยู่ สปป.ลาว ชาวลาวอยู่ต่างประเทศเนาะ ก็คือชาวไทยอยู่ต่างประเทศ อยู่ต่างจังหวัด ก็คือชาวโลก ได้เบิ่ง YouTube นี้แล้ว จงมีสุขภาพเข้มแข็งแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ทำมาค้าขายให้ฮั่งให้มีเนาะ อันถ้าว่าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน ทำราชการก็ให้ได้รับหน้าที่ตำแหน่งอันสูงส่ง ได้เงินเดือนอันสูงๆ เป็นเจ้าเป็นนาย โชคดีมีสุข